สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่ไม่ยากจนเกินไปและทุกคนสามารถเริ่มต้นทำได้นะครับ เริ่มต้นเรามาแนะนำอุปกรณ์ก่อนครับ อุปกรณ์เราก็มีบอร์ด Arduino Uno Revision สาม นะครับ แล้วก็ Wi-Fi Router TLMR สามศูนย์สองศูนย์ นะครับ สังเกตขนาดนะครับ ขนาดเนี่ย จะมีขนาดใกล้เคียงกับบอร์ด Arduino เลย หมายความว่าเราสามารถนำมันมาวางประกอบทับข้างบนก็ได้ การต่อระหว่าง Wi-Fi กับ Arduino ครับ จะต่อผ่าน ยู เอส บี ซึ่งเจ้าตัวเราเตอร์เนี่ย เราจะลง Linux ไว้ทำให้มันมอง Arduino นะครับ เป็น ยู เอส บี to Serial ทีนี้ Arduino ครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิชื่อ ดี เอช ที สิบเอ็ด ครับ ที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้เหตุผลง่ายๆเลย เพราะมันใกล้มือแล้วมันราคาถูกครับ หลังจากนั้นเราก็จะเขียนโปรแกรมให้มันอ่านค่าอุณหภูมิออกทางจอ แอล ซี ดี นะครับ แล้วผมก็มีโทรศัพท์มือถือ ผมก็กดแอปตัวอย่างนะครับ ในแอปตัวอย่างนะครับ เราจะโชว์ตัวเลขของอุณหภูมิ จะโชว์ตัวเลขของอุณหภูมิ โดยตัวเลขของอุณหภูมินะครับ จะถูกส่งมาจาก Arduino ทีนี้เราจะทดลองว่าถ้าเราอยากเราสามารถอ่านอุณหภูมิได้แล้ว เราจะทดลองส่งข้อมูลกลับไปที่ Arduino นะครับ ปุ่ม off ที่อยู่บนจอ Android นะครับ จะ control หลอด LED ตัวนี้ จริงๆ โปรเจกต์นี้ตั้งใจว่าจะให้ control relay นะครับ แต่ว่าผมหาสายไฟไม่พอ เราเลยดู LED กันไปก่อนละกันครับวันนี้ สมมติผมกด on ที่โทรศัพท์มือถือปึ๊บ เห็นไหมครับ จะมี LED ดวงหนึ่งที่ Arduino ติด กด off LED ก็จะดับครับ กด on LED ก็จะติด กด off LED ก็จะตัดก็จะดับครับ โปรเจกต์นี้ครับ เรียกได้ว่าไม่ยากเลย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นมากๆ ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้ทั้งทาง Facebook ทางเว็บไซต์ของ Deaware นะครับผม ขอบคุณครับ